อ่ะลองนั่งดูลองดู
เออ
เยี่ยม เพลงมารอบนี้ตัดสินต้องเต้นด้วย
เออ
คนที่นั่งมากกว่าหนึ่งในสามของโต๊ะเป็นผู้ชนะ พูดง่ายว่าตูดใครใหญ่อะตูดคนนั้นชนะไปอะ เพลงมาครับ
เต้นเลยเต้นโชว์เลย
ดูคนบนรถรถทัวร์นะ ไม่ไม่มันมันมันชนเบเกรฟแล้วมันของเกรฟตัวเกรฟเจ็บเปล่า
เฮ้ยพี่หันหลัง อ่ะไม่ได้หันหน้าเปล่าหันหลังไปด้านนู้นแต่หันหน้าเอาไม่เขียนเนี่ยหันหลังด้านนี้นะโอเค ยอมไหมฮะ
ยอมยอม
สุภาพบุรุษมากเลย
สุภาพบุรุษสุด
อ่ะให้เขาไปให้เขาไป มันคือเกมกีฬาโอ้โห